นั่งในยาย
ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่เขายายเที่ยงครับ เรา ยายเที่ยงแต่เรามาตอนเช้า อ่าเพื่อนๆเราสามารถไปเช็คอินนะครับเช็ค
แต่ไปถึงนั้นเราอยู่นานอยู่ถึงเที่ยงก็ได้
อยู่ถึงเที่ยงได้ เราเช็คอินไม่ต้องเช็คเอาท์ครับวันนี้เรามีพี่ผู้โดยผู้ที่นำทางให้เราชื่อคุณพี่อะไรครับ
ครับครับผมชื่อลุงดาวใจดีครับ
ลุงดาวใจดีนะครับ มาที่ตรงนี้เขาเรียกตรงไหนครับนี่
ตอนนี้เป็นอ่างพักน้ำตอนบนครับ
มาอ่าง
แล้ว นะครับผมอ่างพักน้ำตอนบนเขาเยเที่ยง
มาอ่างนะครับอ่าง อ่างครับคำว่าอ่างอย่าคิดมากก็อ่างพักน้ำตอนบนที่โคราชนะครับ
อ่างพักน้ำตอนบนฝั่งอยู่นี่นี่ครับตัวนี้ครับเชิญเชิญ
ใช่ครับไม่ใช่อ่าง ไม่ใช่อ่างทองนะครับ เนี่ยแล้วเราให้คุณพี่พาไปเที่ยวที่เขาเขาใหญ่เที่ยง
นี่ ครับ เราจะพาไปจุดนี้ครับนี่เขาเรียกผาเยเที่ยงหนึ่ง
เขาใหญ่เที่ยงหนึ่งนะครับ
ผาเยเที่ยงหนึ่งครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวโคราชจีโอพาร์คจุดนี้ครับ
ครับ
ประเมินจากยูเนสโกแล้วครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกครับตอนนี้ก็จะเป็น พวกมิสไทยแลนด์มาก็จะมาทำกิจกรรมปลูกป่าลอยฟ้า
ครับ
ชมวิวกันมีกาแฟครับค่าบริการก็ไปกับคนละสามสิบบาทไม่จำกัดเวลาครับไปได้ทั้งวัน
ครับมีอะไรครับสิ่งที่คุณพี่พี่ดาวจะได้แนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาที่ ง่ายๆ แล้วก็แบบสบายใจครับ
ครับถ้า จะมา คนไหนไม่ ไม่ชำนาญเส้นทางก็ตั้ง จี พี เอส มาว่า มาอ่างพักน้ำตอนบน
ครับ
ครับตั้ง จี พี เอส มาเลยเขาเยเที่ยงนะครับก็จะพามาถึงบริเวณจุดที่ยี่สิบห้าคืออ่างพักน้ำตอนบนฝั่งนี้
ครับ
แต่ถ้ามาถึงนี้แล้วอยากจะเที่ยวให้ครบอยากจะเที่ยวให้ถึงครับก็ต้องไป จุดที่ยี่สิบหกคือผาเยเที่ยงหนึ่งครับไปกับสองแถวก็จะมีสองแถวนำเที่ยวจุดนี้ แต่ถ้าอยากจะชมวิวรอบอ่างเราก็จะมีจักรยานเป็นของชุมชนครับชุมชนช่วยกันดูแลอยู่คันนี้ก็ เงินรายได้ก็จะ เข้าพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับพี่
ไม่เป็นของใครช่วยกัน พัฒนาในหมู่บ้านของเราส่วนรถกอล์ฟก็จะเป็นของการไฟฟ้าอยู่มีอยู่ห้าคัน
บริการคิดยังไงครับรถกอล์ฟ
อันนั้นก็จะคิดบริการบริการครึ่งชั่วโมงก็สองร้อยบาท ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็สี่ร้อยบาทถ้ารถรถกอล์ฟ
เยี่ยมมากครับเพื่อนๆครับมาแล้วทั้งทีครับ มาเขายายเที่ยงมาพบทั้งกายใจและขอเบอร์โทรของพี่ดาวด้วยครับ
ครับครับครับผมศูนย์แปดเก้าเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับมีอะไรมาเขตนี้สอบถามโทรมาก่อน
ขอบคุณนะครับ
อยากจะเช่าจักรยานอยากจะเช่าอะไรแบบนักเรียนมา
ครับ
ติดต่อมาการให้บริการจักรยานมาหาผม
ครับ
จะได้ส่วนลดเป็นครึ่งราคา
มาหา
มาหาผม
มาหาพี่ดาว รับประกันว่าไม่มีไซยาไนด์นะครับ วันนี้สวัสดีก่อนนะครับ
ไม่ไม่มีครับ